ภรรยาคนที่เจ็ดของประธาน ตอนที่ห้าการเป็นม่าย ช่วงเวลากลางคืนคืบคลานเข้ามาลบแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ ม่านความมืดแห่งค่ำคืนเหมือนดั่งม่านกำมะหยี่ในโรงละครที่ค่อยๆโรยตัวลงมาช้าๆ งานแต่งงานยังไม่ทันจบ ผลิตก็ถูกประยุทธ์พาตัวออกจากโรงแรม ซึ่งแน่นอนว่าเธอถูกฉุดกระชากออกมา คุณจะพาฉันไปไหน ผลิตยืนอยู่ข้างรถของเขาและเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย กลับบ้าน แต่แขกยังไม่ได้ เธอชี้ไปที่โรงแรมข้างหลังเธอ แต่ก็ถูกขัดจังหวะขึ้นเสียก่อนที่เธอจะพูดจบ คุณชอบที่จะเห็นสายตาเห็นอกเห็นใจจากผู้คนในนั้นงั้นเหรอ ผลิตตื่นตะลึง เขาพูดต่อ ผมไม่ได้ต้องการให้ใครเห็นด้วยกับการเลือกของผม การแต่งงานกับผู้ชายอย่างผม ถูกลิขิตให้คนอื่นรู้สึกสมเพชเวทนา ประยุทธ์เอ่ยออกมาอย่างเย็นชา ดวงตาคมไร้แววเมตตาสงสาร แต่กลับดูพึงพอใจในความโชคร้ายเหล่านั้น รถแล่นมาถึงหน้าประตูของคฤหาสน์ตระกูลทรัพย์สาร คนเฝ้าประตูทั้งสองด้านเปิดประตูรั้วเหล็กแกะสลักอย่างช้าๆ ผลิตมองไปทางด้านซ้ายของประตูซึ่งมีป้ายเขียนว่าคฤหาสน์นภา ก็พลันนึกถึงสุภาษิตโบราณขึ้นมาได้ เมื่อประตูเปิดสู่ทะเลลึก ตั้งแต่นั้นเซียวหลางก็กลายเป็นทางสัญจรไปมา แม้ว่านี่จะเป็นการแต่งงานครั้งแรกของเธอ แต่เธอก็เคยไปงานแต่งหลายงาน ไม่เคยเห็นงานไหนที่แขกเหรื่อยังไม่ทันจะกลับ แต่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวออกจากงานไปก่อน เธอถอนหายใจกับตัวเองว่าเธอนั้นได้แต่งงานกับผู้ชายที่สูงส่งเสียจริง เมื่อเข้ามาถึงห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ ประยุทธ์เดินขึ้นไปชั้นบนโดยที่ไม่สนใจเธอเลย ราวกับว่าไม่มีผลิตอยู่ด้วย แต่ถึงเขาจะไม่สนใจเธอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่พิสูจน์การมีตัวตนของตัวเอง เธอเดินตามเขาไปติดๆจนมาถึงโซนที่เป็นที่อยู่ของเราทั้งสองคน ในช่วงเวลาที่ประตูถูกเปิดออก ผลิตก็ต้องตกตะลึง นี่คือบ้านใหม่หรือ นี่มันสุสานชัดๆ นี่คือที่ที่คนอยู่อาศัยอย่างนั้นหรือ มีแต่ผีเท่านั้นแหละถึงจะอยู่ที่นี่ได้ เมื่อมองไปโดยรอบ ที่นี่ไม่มีสีอื่นเลยยกเว้นสีขาวและสีดำ เข้าห้องของคุณไปสิ ประยุทธ์ถอดสูทออกอย่างเกียจคร้านแล้วโยนมันลงไปบนเตียง ความหล่อเหลาของเขาไม่สามารถปกปิดความเหนื่อยล้าได้เลย ห้องของเธออย่างนั้นหรือ เมื่อผลิตนึกถึงประโยคนี้ก็พลันเอ่ยถามขึ้นด้วยความไม่แน่ใจ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอคะ เขามองมาที่เธอ กอดอกแล้วเดินเข้ามาหาเธอพลางถามอย่างล้อเลียน จากการแต่งงานบ่อยครั้งของผมถ้าหากต้องอยู่กับผู้หญิงทุกคน คุณคิดว่าผมต้องนอนบนเตียงนี้กับผู้หญิงกี่คนกัน คิดไม่ถึงเลยนะคุณรักษาตัวขนาดนี้ มันไม่เกี่ยวกับการรักษาตัว แต่ผมไม่อยากให้เตียงของผมสกปรกต่างหาก เธอชะงักไป สองถึงสาม วินาทีแล้วจึงพยักหน้า อา ฉันเข้าใจแล้ว แต่ฉันจะต้องอยู่ห้องไหนเหรอคะ ห้องนั้น เขาชี้นิ้วไปทางกำแพงฝั่งขวาของห้องนอน เมื่อผลิตมองตามไปก็ให้เกิดความสงสัย นั่นไม่ใช่ภาพวาดหรอกเหรอคะ เปิดภาพออกสิ ถึงแม้จะยังมึนงง แต่เธอก็ทำตาม ค่อยๆเดินไปที่ภาพวิวทิวทัศน์ขนาดใหญ่นั่น เมื่อเปิดภาพออกเธอก็ต้องตกตะลึงเมื่อข้างหลังภาพวาดนี้มีประตูอยู่จริงๆ เธอตกใจมากกับสิ่งที่เห็น แล้วเธอก็ตระหนักได้ว่าการจะเป็นสะใภ้ของตระกูลทรัพย์สารนั้นจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งอย่างมาก เธอจินตนาการได้เลยว่าผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนแอจะต้องร้องไห้แน่เมื่อเห็นประตูบานนี้ ต่อไปฉันก็ต้องอยู่ที่นี่เหรอคะ ใช่ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ เธอส่งยิ้มให้เขาบางเบาแล้วจึงหันกลับเดินไปที่ประตูด้านหลังภาพวาดและเข้าไปในห้องที่ดูเหมือนห้องลับนั่น เมื่อประตูปิดลงเธอก็ผ่อนลมหายใจยาว เพราะไม่อยากให้เสียเรื่อง เธอจึงต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะบอกราตรีสวัสดิ์กับเขา โชคยังดีที่ห้องของเธอไม่ได้มีเพียงแค่สีขาวกับดำ หลังจากวันแห่งความรื่นรมย์ ชุดแต่งงานอันหรูหรานี้กดทับลมหายใจของเธอไว้ราวกับภูเขา เธอเอื้อมมือไปด้านหลังเพื่อรูดซิปของชุดแต่งงานที่ละเอียดอ่อน ค่อยๆรูดมันลงอย่างช้าๆเผยให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งที่งดงามของหญิงสาว ผิวเรียบเนียนสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งกว่าดอกบัว สวยงามยิ่งกว่าดอกกุหลาบ ผลิตเปิดตู้เสื้อผ้า ข้างในนี้เต็มไปด้วยเสื้อผ้าของผู้หญิง ครบถ้วนทุกแบบ เนื้อผ้าอย่างดี ที่สำคัญป้ายแบรนด์ก็ยังคงอยู่ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่ายังไม่เคยมีใครได้สวมใส่มันมาก่อน เธอเลือกชุดนอนที่เป็นแบบทรงสมัยเก่าเล็กน้อย ในขณะที่กำลังจะสวมใส่บางประตูก็เปิดออก ดวงตาสองคู่ประสานกัน เธอสูดลมหายใจ เสื้อผ้าของเธอเกือบตกลงพื้น หากเธอไม่สงบพอก็คงกรีดร้องไปแล้ว เธอรีบดึงผ้าห่มบนเตียงมาคลุมตัวเองไว้ กระพริบตาและเอ่ยถามว่า ทำไมถึงเข้ามาโดยไม่เคาะประตูคะ กลัวอะไร ผมไม่พิศวาสคุณหรอก ถึงคุณจะยืนเปลือยกายอยู่ตรงหน้า ผมก็ไม่ได้อยากจะมองคุณเลยสักนิด เขาหยุดชั่วคราว รู้ไหมว่าทำไมภรรยาทั้งหกคนของผมถึงหย่า นี่คือเหตุผลหนึ่ง คุณว่าจะมีผู้หญิงคนไหนสามารถทนอยู่อย่างคนเป็นม่ายได้ล่ะ